เวลา 8:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก โดยมีพลโทอาจิน ปัทมจิต ผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทรงนำข้าราชการนักเรียนในร้อยและประชาชน เดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอนประจำปี 2568 เส้นทางเริ่มจากลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ผ่านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์100 ปี ไปสิ้นสุดยังกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษา โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า รวมระยะทาง 850 เมตร กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายก และโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป ทั้งยังส่งเสริมให้ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการออกกำลังกาย เพื่อให้กำลังพลโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า หน่วยราชการและประชาชน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดจนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำไปสู่การสร้างเครือข่ายสุขภาพ และพัฒนาสัมพันธ์ระดับบุคคล โดยนำรายได้จากการจัดการแข่งขัน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน และพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน เดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน ประจำปี 2568 จำนวน 190 คน ในประเภทระยะทาง 33 กิโลเมตร ระยะทาง 16 กิโลเมตร ระยะทาง 10 กิโลเมตร รวมทั้งพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันยิงปืนการกุศล ประจำปี 2568 จำนวน 42 คน และผู้ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินเล็กจำนวน 8 คน เวลา 17:35 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นายพงษ์โพยมวาสภูติ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร นายพงษ์โพยมวาสภูติ เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2491 เป็นบุตรของนายพันนพ โรจนวิพาทกับนางสมพรสุนทริน ต่อมานายเชื่อมวาสภูติ กับหม่อมราชวงศ์สุพรรณพิมพ์ทองใหญ่ ได้รับเป็นบุตรบุญธรรม สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาระดับเตรียมอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโทพัฒนาบริหารศาสตร์มหาบัณฑิต จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เข้ารับราชการดำรงตำแหน่งต่างๆ อาทิ ในอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ผู้อำนวยการกองอัตรากำลังและส่งเสริมสมรรถภาพ กรมการปกครอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ช่วยปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นราธิวาส ภูเก็ต และนครราชสีมา อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รองปลัดกระทรวงมหาดไทย และในปี 2549 ได้รับแต่งตั้งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคนที่ 32 หลังเกษียณอายุราชการนายพงษ์โพยม ยังคงทำหน้าที่ช่วยเหลือทางราชการด้วยการถ่ายทอดประสบการณ์และอบรมบ่มเพาะข้าราชการในการทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์ประจำหลักสูตรของส่วนราชการต่างๆ นายพงษ์โพยมได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิระมงกุฎ และตติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางมันธนาวาสภูติ มีบุตรี2 คน นายพงษ์โพยมวาสภูติ ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 สิริอายุได้ 77 ปี